สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมวันนี้ผมจะพามาเล่น SU ห้าสิบเจ็ด นะเว้ยซึ่งผมทำภารกิจได้แล้วนะโอเควัยรุ่นสงครามทุกคนนั่นก็คือผมจะมาพูดถึงเรื่องภารกิจนะเว้ยท่านผู้ชมบางคนอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะนี่ผมขออธิบายฟังนะท่านผู้ชมในการที่เราจะทำ quest ได้นะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมมาตรงนี้ Daily Operation นะท่านผู้ชมหรือจะมาตรงที่สมุดด้านซ้ายมือก็ได้ มันก็จะมีภารกิจขึ้นให้เรามันจะรีทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประมาณนั้นนี่ของผมอย่างเช่น รอภารกิจใหม่ New Operation รอภารกิจใหม่มันก็ประมาณสามชั่วโมงนะตอนนี้มันก็จะขึ้นภารกิจให้เราทำแหละท่านผู้ชมก็อ่านดูก็ไปทำตามมันบอกมันก็จะเก็บแต้ม season ตรงนี้นะท่านผู้ชมคลิกมาตรงที่รูปเครื่องบินนี่ season นี้จะเป็น season ของเครื่องบินนะท่านผู้ชมซึ่งเป็น season สองไว้แล้วก็เก็บแต้มมาเรื่อยๆนะจนถึงเลเวลสิบเว้ยมันก็จะมีแต้ม การ์ดทองทองเนี่ยเออแล้วก็จะได้จากภารกิจนี่แหละมันก็จะได้แต้มการ์ดทองทองนี่ผมก็อธิบายเผื่อมีผู้เล่นใหม่ไงแล้วก็ด้านบนนี่จะเป็นเติมเอานะท่านผู้ชมประมาณนั้นด้านล่างจะเป็นของฟรีไว้ที่เราจะได้ประมาณนี้เออตอนนี้ผมก็ได้เครื่องบิน SU ห้าสิบเจ็ด ไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันนะโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมก่อนจะไปเล่นเครื่องบินว่ามันจะโหดหรือเปล่าเออมันจะโหดหรือเปล่าวะเดี๋ยวมาดูดิอยู่ไหนวะเครื่องบินวะนี่เครื่องบินเราอ้าวไม่ใช่อันนี้ SU สี่สิบเจ็ด นี่วะ SU ห้าสิบเจ็ด นี่ไงท่านผู้ชมว้าวว้าวการอัปเกรดก็มีอัปเกรดแค่ความเร็วสามขั้นกับ ความถึกสามขั้นนะ แต่ความเร็วเริ่มต้นผมว่ามันเร็วแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> แล้วทำไมมันเปิดตัวแบบเนี้ยความเร็วเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะเกือบสองร้อยเลยนะร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าโคตรเร็วประมาณนี้เฮ้ยอันนั้นอะไรกระโดดอะไรอ่ะ แล้วก็มันไม่ตกเป็นเป้าของ air missile ด้วยนะท่านผู้ชม นี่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 ยิง SU สี่สิบเจ็ด ได้เลย <laughs> มันมี มันมีทิ้งระเบิดด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็มี missile สองนัดเว้ยนี่เอามายิงชาวบ้านเขาโอ้ไม่ ไอเย็นเพื่อนเราทักทายเฉยๆ แต่มันเป็นเครื่องบินไม่ถึกมากนะท่านผู้ชมตีลังกาได้นะ กลับมาอัปเกรดดีกว่าป่ะท่านผู้ชมความโหดยังไม่สะใจมันเพิ่มแค่ความเร็วนะนี่รู้สึกว่าคนเขากำลังสู้รบกัน บอกเลยมันแน่นอนไม่รู้ว่าจะสู้ชาวบ้านเขาได้หรือเปล่า missile มันน้อยมีแค่สองนัด ผมจะไม่ใช่เพชรอัปเกรดนะท่านผู้ชมเปลืองไม่ใช่เลยหรอก <laughs> ผมจะอัปเกรดแค่ความเร็วกับความถึกขั้นต้นพอความเร็วสองขั้นนะไม่รู้ว่าจะเร็วแค่ไหนวะ เนี่ยอัปเกรดเสร็จท่านผู้ชมวู้สองร้อยยี่สิบกว่าถ้าอัปเกรดขั้นที่สามความเร็วน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบนะอันนี้ผมไปดูใน YouTube มา <laughs> นี่ท่านผู้ชมคลิกเมาส์นะมันจะเป็น missile มันอาจจะดูแปลกๆหน่อย missile สองนัดเอง โดนปะเนี่ยไม่โดนมันล็อกเป้าแปลกๆว่ะท่านผู้ชมยิงไม่ค่อยโดนชาวบ้านเขา อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ไม่รู้จะได้เช็คสักกี่คิววันเนี้ย เนี่ยล็อกเป้า เอฟ สิบหก เนี่ยได้เปล่าไม่รู้นะ missile มันล็อกเป้านะแต่ทำไมมันไม่โดนวะผมงงเหมือนกันนะไม่รู้จะได้สักคิวหรือเปล่าวันนี้ดูดิ เนี่ยๆดูดูมันมันล็อกเป้าแล้วคลิกไปแล้ว นะ ล็อกเป้าแปลกๆนะผู้ชมดูดิ น่ะ ผมล็อกแล้วนะ ทำไมมันไม่ไปยิงชาวบ้านเขาวะ ไม่รู้จะเป็นยังไงขนาดเขาไม่ได้ยิงพลุอะไรนะเนี่ยดูดิ ล็อกดิ ล็อกดิ ไม่ขึ้นสีเขียววะ ความสามารถตีลังกาได้อย่างเดียวอ่ะท่านผู้ชมล็อกละดูด้วย missile มันจะโดนหรือเปล่า น่ะไม่โดนเห็นไหมมันโดนพื้นเฉย อ้าว ผมโดนอะไรวะแนวไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่เฉยไม่รอดได้ไงผมงงระบบเครื่องบินมันนะผู้ชมผมไม่สามารถอธิบายได้มัน ทำอะไรไม่ได้ มันไม่สามารถยิงคู่ต่อสู้ได้อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือผมเล่นออนแอร์เองแต่ผมเล่น เอฟ สามสิบห้า ไม่มีปัญหานะดูดิ อุตส่าห์ล็อกแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ missile มันบินไปมั่วนะ เอออันนี้ผมก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> หรืออะไร ผมคลิกเมาส์แล้วนะ เนี่ยจะจ่อนี่อะดูดิน่ะเห็นไหม missile มันยังไปมั่วอีกนะผู้ชม มันเหมือนมันไม่ล็อกเป้าให้เราเว้ย หรือเปล่า ล็อกเป้าแล้วมันน่ะ missile มันยิงมั่วดูดิท่านผู้ชม นะแล้วยูเชผมก็ไม่รอดได้ไงวะ แนวไหนวะเนี่ย เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะในเซิร์ฟ หวังว่าผู้พัฒนาเขาจะกลับมาแก้ไขหรือมันอาจจะไม่ได้เป็นไรวะ ผมงงนะผมยิงชาวบ้านเขาชาวบ้านยังไม่ได้ทำอะไรผมเลยคือคือผมไม่รอดละ <laughs> เอ้ยเครื่องบินอะไรเนี่ยท่านผู้ชม แนวไหนวะ ผมงงนะ คือผมยิง missile ออกไปนะเว้ยคือมันล็อกนะเว้ยแต่มันทำอะไรไม่ได้ เนี่ยแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งมันทิ้งระเบิดได้กด F ทิ้งได้สี่ห้าหกลูกอยู่ตุบตับตุบตับอะไรประมาณนั้นแต่ผมล็อกเป้าแล้วนะทำไมมันไม่ล็อกให้วะ missile มันล็อกเป้าได้นะเว้ยสองนัดเนี่ย จริงๆ ผมลอง อะไรวะงงมาก ก่อนผมจะมาอัดเนี่ยผมก็ลองเล่นแล้วนะผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนี่แหละ งงมากทำไมล็อกไม่ได้ดูดิมันล็อกแล้วนะ แต่พอยิงออกไปดูดิ missile มันไปนู่นนะเห็นปะ นู่นไปออกทะเลไปนู่น อะไรวะ ผมก็งงกับเครื่องบินเหมือนกันเว้ย ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ <laughs> มันเล่นไม่ได้นะผู้ชมว่ะ ไม่ใช่มันไม่ดีนะเว้ยผมว่าเครื่องบินมันดีไปถ้ามันล็อกเป้าได้ missile มันแรงมากนะ ผมลองเอาไปเล่นผมเอาไปลองเอาไปยิงรถยิงอะไรดูอะ missile มันแรงนะท่านผู้ชมแต่แต่ดูยิงล็อกเป้ามันไม่มันไม่ยิงอะ ศัตรูอยู่ต่อหน้าเนี่ย ดูดินู่น missile นู่น นี่นี่ missile เห็นไหมท่านผู้ชมนี่นี่นี่ ยิงไปนู่น นี่แล้วก็ตีลังกาได้มัน เอส ยู สี่สิบเจ็ด ตอนลงก็ม้วนหัว <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมไม่เชื่อท่านผู้ชมรอดู เอฟ สามสิบห้า ได้เลย บอกเลย เอฟ สามสิบห้า นี่โคตรโหด ยิง missile ได้แบบ แบบเยอะ นี่นี่ดูดูผมจะเอาไปใส่ อันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้เล่น เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันล็อกขึ้นสีเขียวก่อน ดูนะเห็นไหม missile เอฟ สามสิบห้า ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะ เอ้ยมันยิงเรากลับแล้ว เอ้ยมันยิงเรา มันยิงเรา นี่ เห็นไหม missile เอฟ สามสิบห้า ไม่มีไม่มีปัญหาเลย ผมงงมาก เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ทำไมมีปัญหาวะ นี่ยิงคาทะเลเลยได้ปะ <laughs> เอองงเหมือนกันนะ ตายเถอะไม่นะ ไหนลอง Typhoon X ดิ Typhoon X มีปัญหาปะ ถ้า Typhoon X missile ก็ไม่ไม่มีปัญหา ดูดิยิงเอายิงเอาเลย Typhoon ดูดิ มันก็ยิงได้ปกตินะทำไม missile เอส ยู สี่สิบเจ็ด มีปัญหาวะ ล็อกเป้าแต่ไม่ล็อกอะไรของมัน ดูนะมันจะล็อกป่ะ เน่เน่ยิงออกไปมั่ว ไหนลองยิง อ้าวดูดิขนาดเป้าหมายอยู่เฉยๆอ่ะ ยังยิงไม่โดน <laughs> ท่านผู้ชมตอนนี้เป้าหมายนิ่งแล้วดูนะผมล็อกละดูดิ missile มันจะโดนหรือเปล่า ไม่โดน อะไร ผมต้องล็อกยังไง ผมต้องจิตสัมผัสยังไง เออคือผมต้องจิตสัมผัสยังไงมันเป็นเครื่องบินจิตสัมผัสหรือเปล่า ยิงไม่โดนวะแนวไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย วี ยี่สิบสองก็มาทางนั้น แต่ความถึงไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะก็บางๆ missile เป็นไรวะ นี่เนี่ยผมจะยิง วี ยี่สิบสองได้ปะ ไม่โดนเห็นไหม ยิงยังไงก็ไม่โดน งงมาก อ่ะดูดูเป้าหมายจอดนิ่งๆละโดนปะเนี่ย missile missile จิตสัมผัสวะท่านผู้ชมวะไม่โดนเฉย ถ้าจะใช้ความรู้สึกยิงล่ะ อ่ะท่านผู้ชมผมจะใช้เป้ายิงปั๊มน้ำมันจะโดนปะ โดนปะ อ้าวที่ยิงปั๊มน้ำมันมันโดน ที่มันล็อกเป้าให้มันไม่โดนอะไร อะไร แนวไหนเนี่ยเครื่องบิน <laughs> รอตั้งนานกว่าจะทำถึงเวลสิบแล้วท่านผู้ชมแบบใช้เวลาแบบเป็นอาทิตย์หรือเปล่าหรือสองอาทิตย์วะ สิ่งที่ได้มามันไม่รู้ว่าคุ้มกันหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยยิงยิงรถเนี่ยบอกเลย แตกนะถ้าโดนเนี่ย อ้าวแต่ทำไมมันเบาจังวะที่แรกผมก็ชมว่ามันแรงอยู่นะ เอาใหม่ บึ้ม เออมันก็แรงอยู่นี่วะหรือหรือเบาวะ missile สองนัด อะไร <laughs> มันยังไม่ได้สักคิวเลยเอาตรงๆยิงไป แนวไหนวะ แนวไหนวะเนี่ย ยิงไปอีก ติดอะไรเนี่ย นี่ยิงแตกเรียบร้อย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด โอ้โหท่านผู้ชม คุ้มปะเนี่ย แนวไหนวะ ผมว่ามันไม่ได้วะท่านผู้ชมผมว่ามันต้องบั๊กแน่นอนดูจากท้ายมัน ไฟมันออกด้านเดียว เป้า missile มันล็อกเป้าแต่มันไม่ไปตามเป้าที่มันล็อก อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ระบบหรือเปล่านะ โอเคนะครับผมถ้าใครอยากลองเล่นก็ลอง <laughs> ทำ quest กันได้นะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับการเล่น เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของเรานะ มันล็อกเป้าแต่มันไม่ล็อกแนวไหนไม่รู้ เขาน่าจะยังไม่แก้ไขหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ อันนี้โดนหรือเปล่าไม่โดนเห็นไหม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอ้โห เอส ยู ห้าสิบเจ็ด รอตั้งนานอุตส่าห์จะเล่นแบบมันๆซะหน่อย โอเค ไปเลยครับผม